สวัสดีครับผม ช่วงนี้มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ หลายคนอาจจะกำลังคิดอยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะ ทำไมราคาหุ้น NVDA มันดูนิ่ง ๆ จังเลย ทั้งๆที่ข่าวเกี่ยวกับ AI ก็ยังออกมาตลอดเวลา ผลประกอบการก็ยังดีเยี่ยม หรือว่านี่มันจะเป็นสัญญาณอะไรบางอย่าง เป็นสัญญาณว่าหุ้นกลุ่ม AI กำลังจะถึงจุดสิ้นสุดแล้วหรือเปล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่คำถามคาใจของหลาย ๆ คนเลย ทำไมราคาหุ้น NVDA ถึงไม่ขยับไปไหน ทั้งที่ข่าวดีก็มี งบก็ยังสวย คือความรู้สึกสับสนแบบนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจได้เลยนะครับ เพราะสิ่งที่เห็นในข่าวกับราคาหุ้นที่เห็นในพอร์ตเนี่ย มันดูสวนทางกันอย่างสิ้นเชิง แต่เบื้องหลังปรากฏการณ์นี้ มันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่าแค่ข่าวดีซ่อนอยู่ครับ และนั่นคือสิ่งที่เราจะมาแกะรอยกันในวันนี้ อย่างแรกเลยนะครับที่สำคัญมาก ๆ คือเราต้องแยกสองเรื่องนี้ออกจากกันให้ขาดเลย นั่นก็คือผลการดำเนินงานของธุรกิจกับราคาหุ้นครับ ตอนนี้เนี่ยธุรกิจของ NVIDIA ต้องบอกว่ายังคงแข็งแกร่งมาก ๆ นะครับ แต่ราคาหุ้นนะสิครับกำลังเผชิญกับสิ่งที่เรียกว่า expectation plateau หรือถ้าจะให้แปลเป็นไทยก็คือ ที่ราบสูงแห่งความคาดหวัง ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนนักกีฬากระโดดสูงที่ทำลายสถิติโลกทุกครั้งที่ลงแข่งเลย พอครั้งต่อไปแค่กระโดดได้สูงเท่าเดิม คนดูก็อาจจะเริ่มรู้สึกเฉยๆแล้ว ตลาดหุ้นก็คาดหวังกับ NVIDIA แบบนั้นเป๊ะๆเลยค่ะ โอเคครับ เรามาลงลึกกันในประเด็นแรกกันเลย The Plateau of Perfection หรือที่ราบสูงแห่งความสมบูรณ์แบบ ซึ่งเป็นจุดที่คำว่าดีเฉยๆเนี่ย มันอาจจะไม่ดีพออีกต่อไปแล้วครับ สาเหตุหลักๆ เลยที่ทำให้ราคาหุ้นมันดูนิ่ง ๆ เนี่ย ก็เพราะว่าตลาดนะคะเขาได้รับรู้หรือ price in ข่าวดีของ NVIDIA ไปแทบจะทั้งหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเป็นผู้นำด้าน AI ธุรกิจ Data Center ที่เติบโตแบบก้าวกระโดด คือทุกอย่างเนี่ยมันถูกสะท้อนเข้าไปในราคาหุ้นที่สูงมากอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพอมีข่าวดีใหม่ ๆ เข้ามา มันก็เลยอาจจะไม่มีแรงส่งมากพอที่จะดันราคาให้พุ่งไปได้ง่ายๆเหมือนแต่ก่อนแล้วค่ะ และนี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยคำถามในใจของตลาดตอนนี้มันไม่ใช่ NVIDIA ดีไหมคำถามนั้นมันถูกตอบไปนานแล้วครับ แต่เป็นคำถามที่หนักกว่านั้นเยอะ นั่นก็คือ NVIDIA จะดีไปกว่าวันนี้ได้อีกแค่ไหน โอ้โห มันคือการแข่งขันกับความสำเร็จของตัวเองล้วนๆเลยครับ ซึ่งเป็นแรงกดดันที่มหาศาลจริง ความคาดหวังที่สูงลิ่วแบบนี้แหละครับ มันทำให้ NVIDIA ตกอยู่ในสิ่งที่เรียกว่ากับดักของหุ้นคุณภาพสูง ซึ่งมันก็มี 2 สเต็ปง่ายๆเลยครับ 1 คือ ตลาดตั้งธงไปแล้วว่าบริษัทนี้ต้อง perfect ต้องทำผลงานออกมาได้ดีเยี่ยมทุกไตรมาส และ 2 คือการลงโทษอย่างรุนแรง เมื่อมันไม่ perfect แค่ผลประกอบการพลาดเป้าไปนิดเดียว หรือเติบโตช้ากว่าที่คาดหวังไว้แค่นิดเดียวเท่านั้น หุ้นก็พร้อมจะโดนเทขายหรือนิ่งสนิทไปเลยทันทีครับ ทีนี้เราลองขยับมุมมองออกมาดูภาพที่ใหญ่ขึ้นกันบ้างนะครับ ไม่ได้มองแค่ตัว NVIDIA อย่างเดียว แต่มาดูวิวัฒนาการของตลาด AI ทั้งตลาดกันดีกว่า เพราะตอนนี้มันกำลังเปลี่ยนผ่านเข้าสู่เฟสใหม่แล้วครับ ตลาด AI กำลังเปลี่ยนจากช่วงที่เรียกว่า Hype Phase ไปสู่ช่วง Execution Phase ครับ Hype Phase เนี่ยเปรียบเหมือนงานปาร์ตี้สุดเหวี่ยงเลย แค่มีคำว่า AI แปะอยู่กับชื่อบริษัท ราคาหุ้นก็พร้อมจะพุ่งไปดาวอังคารแล้วค่ะ แต่ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ execution phase พูดง่ายๆ คือปาร์ตี้เลิกแล้วครับ ตลาดเริ่มส่าง แล้วก็หันมาถามคำถามที่จริงจังขึ้นว่า ไหนละของจริงกำไรที่ยั่งยืนอยู่ไหน คือไม่เอาความฝันแล้วอยากเห็นผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม ซึ่งแน่นอนว่าการเติบโตในเฟสนี้ มันจะยากกว่าและช้ากว่าช่วงแรกแบบคนละเรื่องเลยครับ และตอนนี้ตลาดเขากำลังจับตาดูอะไรเป็นพิเศษ ก็จะมีอยู่ 3 ประเด็นหลักๆ เลยครับ อย่างแรกเลยคือการเติบโตของรายได้ที่ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่ามันยั่งยืนจริง ๆ ไม่ใช่แค่มาเป็นพักๆ 2 คือจะยังรักษาอัตรากำไรที่สูงแบบมหาศาลขนาดนี้ต่อไปได้อีกไหม และ 3 อันนี้สำคัญมาก คือผลกระทบจากคู่แข่ง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกค้ารายใหญ่ของตัวเองนี่แหละ ที่เริ่มหันไปพัฒนาชิป AI ของตัวเองกันแล้ว ถ้า NVIDIA ตอบโจทย์พวกนี้ได้ ราคาก็พร้อมจะไปต่อครับ แต่ถ้าสะดุดเมื่อไหร่ การพักฐานแรงๆ ก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเลย
พอฟังมาถึงตรงเนี้ยหลายคนอาจจะเริ่มคิดแล้วว่า เอ๊ะ หรือนี่จะเป็นจุดจบของ NVIDIA แล้ว คำตอบก็คือ มันยังไม่ใช่จุดจบของธุรกิจครับ แต่เราอาจจะต้องปรับมุมมองใหม่ว่า มันอาจจะเป็นจุดสิ้นสุดของยุคทอง หรือ Dream Run ในฐานะหุ้นตัวหนึ่งก็ได้
ภาพนี้อธิบายได้ชัดเจนมาก ๆ ครับ เรากำลังเห็นการเปลี่ยนสถานะของ NVIDIA จากการเป็นหุ้นแห่งความฝัน ที่แค่มีstory ดีๆ มีความคาดหวัง ราคาก็วิ่งฉิวแล้ว ตอนนี้มันกำลังกลายเป็นหุ้นแห่งการพิสูจน์ตัวเอง ที่ต้องแบกรับความคาดหวังทั้งหมด และต้องพิสูจน์คุณค่าของตัวเองด้วยตัวเลขจริง ๆ ทุก ๆ ไตรมาส ต้องบอกว่าช่วงเวลาของการทำกำไรแบบง่าย ๆ เร็ว ๆ อาจจะจบลงแล้วครับ จากนี้ไปมันคือเกมของคนที่อดทน และเข้าใจธุรกิจอย่างลึกซึ้งจริง ๆ
แล้วในมุมของนักลงทุนล่ะครับ เราควรจะปรับมุมมองกับสถานการณ์แบบนี้ยังไงดี
เราอาจจะต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งนะคะว่า NVIDIA ในเฟสนี้อาจจะไม่ใช่หุ้นสำหรับทุกคนอีกต่อไปแล้ว แต่จะเหมาะกับนักลงทุนที่เข้าใจธรรมชาติของตลาดเป็นอย่างดี เข้าใจว่าแม้แต่บริษัทที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก ก็สามารถมีช่วงที่ราคาหุ้นนิ่ง หรือที่เรียกว่าออกข้างไปได้เป็นเวลานานๆเลย ดังนั้นคำถามที่สำคัญที่สุดที่นักลงทุนทุกคนต้องกลับมาถามตัวเองให้ชัดๆ เลยก็คือ เราถือหุ้น NVIDIA ไปเพื่ออะไรกันแน่ เป็นเพราะเราเชื่อมั่นในเทรนด์ AI ระยะยาวจริง ๆ มองเห็นภาพของบริษัทในอีก 5 ปี 10 ปีข้างหน้า หรือเป็นเพราะเราแค่คาดหวังกำไรเร็วๆ ในระยะสั้น คำตอบของคำถามนี้แหละครับ จะเป็นตัวบอกเลยว่าเราเหมาะที่จะลงทุนใน NVDA ในเฟส Prove It หรือเฟสแห่งการพิสูจน์ตัวเองนี้หรือไม่ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับว่า การที่ราคาหุ้น NVDA วนๆเวียนๆอยู่แบบนี้ ในมุมมองของแต่ละท่านแล้ว มันคือสัญญาณอันตราย หรือมันเป็นแค่การพักฐานของหุ้นระดับท็อปที่กำลังสะสมพลังเพื่อจะก้าวกระโดดครั้งต่อไปกันแน่ครับ
และแน่นอนนะครับว่าการวิเคราะห์ทั้งหมดในวันนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นข้อมูลประกอบการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใด เพราะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้าน ก่อนตัดสินใจลงทุนเสมอครับ